หนึ่งน้องสองสาม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
พี่เขียวนะครับผม
ครับ
ได้ยินแต่ฉายาพี่เขียวคนนอนโลงนี่ค่ะ
งวดที่แล้วให้เม็ดเดียว
ครับ
57หางเดียวโคโล
ครับ
บอกใครก็บอกเชื่อนะ
แม่นว่าไม่ใครเชื่อครับ
แมน
แต่ว่าไปตัดซื้อท่าน แต่ว่าแต่เพิ่นตัดให้อยู่แล้วครับงวดที่แล้วนะเป็นคู่คู่
ครับ
ข้างบน
โค้งสุดท้ายก็เข้ามาหาเบิกทรัพย์กับโอปอก็ไม่เจอใคร
ครับ
อืม
ว่าสิมาให้เลขล้างเหมือนนั้นครับ
อ๋อจะมาให้เลขล่างนะครับ
ครับ
งวดที่แล้ว
ครับ
เลขตัวไหนครับผมจะมาให้เบิกทรัพย์กับโอปอที่ไม่เจอ
ว่าจะมาหาว่าจะมาให้แปดหาครับงวดที่แล้วครับ
85โอ
โอ้เลขด่วนใช่ไหมพี่
้ เลขด่วน ตัวนี้ใช่ไหมที่ว่าคนรอทั้งประเทศ
ครับที่ว่างวดที่แล้วนะครับ
โอ้
แต่ว่างวดนี้ว่าให้ข้างบนจะให้ข้างบนไหมครับตัวนี้
เสียงดังก็นี่จักหน่อยเนี่ยตื่นกล้องบ่
อืม
จะให้บอกว่าบ่ได้ตื่นกล้องครับตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
<laughs> ตื่นเต้น เอาเสียงดังๆเลยไอ้
ครับ ว่าจะให้ข้างบนนะครับงวดนี้สามตัวตรง
อืมสามตัว
โอ้ สามตัวตรง
ครับ เพราะว่าที่ให้ไปก่อนมันจะเป็นมันจะลงลางตาผมกับว่าแน่ใจมันเพราะว่าฝันว่ามันลงนะครับครับ
อืม
ครับ นั่น
อันนี้เป็นสามตัวบนเลยเน้นเลยครับ
ครับ <coughs> เออ ฝันว่าได้กินข้าวมื้อเช้ากำลังตักแล้วกิน
อืม
ข้าวอยู่มื้อเช้านะครับ ฝันว่าได้กินข้าว
พี่อย่ากระซิบดิพี่ ขอดังๆนะพี่
อ๋อฝันว่าได้กินข้าวครับมื้อเช้า
มื้อนี้สิปล่อย3โตไปเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับแม่นครับสาม
เพิ่นมาเน้นแล้ว
ครับสามตัวเลยงวดนี้ครับอันนั้นอันนั้น
อืมค่ะ
สามตัวนี้เป็น
ครับก็มีลางมาแถมจักหน่อยนะครับ
อืม
อืม
ครับ
สามตัวนี้เป็นเลขฝันหรือว่าเลขลับเลขอะไรครับผม
เลขเลขลับเหรอครับเลขลับเหมือนกันครับ
อืม
เข้ามาแล้วจักงวดอ้ายเลขลับนี่
เลขลับนี่เข้ามาบ่แม่นหลายแล้วครับหลายหลายนับบ่ถ้วนแล้วครับเลข
นับลงเลยแม่นบ่
โอ้ โอ
ครับแม่นค้รับ นับบ่ถ้วน
นับจนว่าถ้วนแล้วพี่น้อง
ครับ
งวดนี้ได้มาตรงๆเลย
แม่นครับแม่น วันที่มาตรงๆครับ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะ
แม่นครับ ข้างบนนี่บ่แม่นผมมานี่บ่แม่น714ครับ
ข้างบนโอ
ครับ
้
แต่ว่า
714
บ่รู้ว่าหลักร้อยจะถูกหรือเปล่าบ่รู้นะแต่ว่าหลักร้อยมา8 ฟันมา8ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็
714
ครับ
สำหรับเลขบน
ครับ
ค่ะเลขล่างไอ้เขียวไหมา
ข้างบนครับ 24
24
แต่ว่าจะมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็น09ครับ
2409 คือเลขล่าง
ครับ ครับ
ตัวไหนนะพี่ ย้ำอีกรอบนะครับผม
ข้างล่างนี่มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งจากให้24ว่าจะเป็น09ครับตัวหนึงครับ
อืม
ส่วนใหญ่เลขความฝันของพี่เขียวนี่จะตรงกับเลขด่วนใช่ไหมครับ
น่าครับจะตรงครับ
อืมครับ จะตรงกับเป็นเลขความฝันเนาะ
ครับ ครับเลขลับนี่จะเป็นข้างบนนี่จะเป็น714แต่ว่าถ้าหลักร้อยบ่ถือก็เป็น8ครับ8ฟันมา8ครับ ครับหลักร้อย8ครับวันนี้
อืม
ครับ
714นี่ถ้าเป็น814ไว้ด้วยได้ไหม
ครับ ได้ครับหรือว่า874ไปสิ ครับ
อืม
847หรือ874นะครับหลักสามตัว
อืม
ผมว่ายันหลักร้อยบ่ถึงนะครับ714นะครับ อย่างมันมาเข้าสามตัวคือเมื่อกี้นะครับว่า 576นะ
อืม ครับผม
แต่ว่าหลักร้อยมา8ครับฟันมา8
หลักร้อยมาแปด
ครับ
แต่เลขด่วนนี่มาเลขด่วน3ตัวนี่คือ714
ครับ ผมยังไม่เป็นสินะครับยังเป็น814 874ไปก่อนครับ ครับ
อืม
เอาชัวร์ๆนะหลักร้อยครับชัวร์ๆเลยครับ
814 874
ครับ
อืมค่ะ
ถ้าเลขกันรับมาน่ะมันเป็น714แต่ว่ามันอาจจะว่าเขาสามตัวนะผมเลยเอาหลักร้อยมาใส่
พี่เขียวก็เลย
อืม
ขึ้นไปตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ คือเมื่อกี้นั่นล่ะ มันมา576
ครับ
576มันออก57หลักร้อยมันมาที่หลังนะครับมันมา7เขาฟันมา7นะครับว่าเมื่อกี้นะครับครับเลขลับนะครับ
ทีนี้พี่เขียวทวนความฝันให้หน่อยครับว่าพี่เขียวนี่ฝันว่าได้ทำอะไรนะครับเมื่อเช้านี้
เพิ่นมาได้ตักข้าวกินนะครับ
โอ้ตาเขากินว่าเป็นเลขสีขาวเลยป่ะครับ
น่าจะเข้าแล้วครับเข้าแล้วล่ะ
เพราะว่า ครับ
เขียว
เพราะว่า
เขียวคนนอนลง
ฝันความฝันของพี่เขียวนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผมแม่นเหมือนกันเนาะ
ครับมันก็ปีใหม่แห่งฟันแม่นนะครับนะ
โอ้ปีใหม่เฮงแม่นป่ะครับ
สิบ่ได้ใส่ปีใหม่สบาย
แม่น
ฉลองใส่ปีใหม่เลยเนาะ
เพราะว่าสองมื้อมานี่ได้เงินเก็บนำทางได้นะ
เขียว
อืม
อืม
เก็บนำทางได้มื้อทีละมื้อละ 20ละ 20
คนนอนโลง
ครับ
มื้อละ 20ก็สิว่า
เออ
คนนอนโลง
40 2ใบก็สิว่า42นะ <laughs> เอาเอามารวมกันนะครับ
ครับ ครับ
แปลว่าโชคกำลังจะเข้ามาแล้วช่วงนี้
อืมครับ
ครับโชคกำลังขึ้นช่วงนี้ขาขึ้น
ปีใหม่นี่ขาขึ้นเลยใช่ไหมครับ
แม่นครับปีใหม่ก็ดวงขึ้นช่วงนี้
มื้อใดสิไปนอนในโรงก็ได้
เจ้าเพิ่นล่ะได้ยินว่านัดกันวันหยังกับเพิ่นว่าผมลืมแล้วนะ
วันพฤหัส
โอปอเพิ่นว่าวันพฤหัส
พฤหัสนี้ใช่ไหมผม เดี๋ยว
พฤหัสนี่มันจะตรงกับวันที่ใดครับ
วันพฤหัส
ไอ้เขียวนี่เราสิเป็นเครื่องผีเครื่องคนเด้อพี่น้อง เลขมาแบบลับๆบ้าๆก็แต่ว่าถูกสู่งวด ค่ะถึงเลยเอิ้นว่าเลขลับน้อย
ครับ
วันพฤหัสตรงกับวันที่28
28นะครับ
28โอ้ครับผมเดี๋ยวจะ
วันพฤหัสสบายดี
ไป
ครับ
ไปนอนลงนี่คือไปนอนขอเลขใช่ไหมครับผม
อันนี้เป็นการไปนอนเอาโชคแก้เคล็ดต่ออายุครับ
อ๋อทุกอย่าง
ต่ออายุ ครับจากอาม่าอายุประมาณ100ปีไปเป็น200ปีไหมครับ
อ๋
โอ
อายุ
้
อ
ครับ
200 ปี
ครับถ้านอนดูนี่ฮอดต่อไปสิเป็น300หมดแล้วครับนอนไปเรื่อยๆ
เออ
ครับ
อืม ใครอยากอายุยืนมานอนกับพี่เขียว
โชว์ตัวเลขนะ
ให้แกโชว์สักรอบหนึ่ง
ได้นะครับ
ให้โชว์ตัวเลขนะ
โชว์ตัวเลขให้โชว์ให้ดูหน่อยพี่
โชว์ตัวเลขหน่อยครับผม
นี่พี่เขียวเน้นมาแล้วเรียบร้อย
โชว์พี่
โจโจ
โชว์ไม่ได้หันทั้งหลัง
คือว่ามี874ครับนะ
โอ้
เอา
อ๋อไม่ครบว่ะ
874เอาเพิ่นลืมเขียนติอ้าย
ครับ เขียน
มีแต่814
874มาจากไหนพี่
874
874เลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดป่ะครับพี่
เป็นเลขเนี่ยเพราะว่ามันเข้าสามตัวนะ
นะ ปากกานะ
874
มันจะเข้าสามตัว
ครับพอหลักร้อยมา8ครับ
ครับ
ครับ
โอ
อืม้
874
1กับ7ตัวเดียวกัน
แม่
ครับ
ครับเห็นว่าเมื่อ
โอ
ครับ
้
กี้มันเป็น 57มันหลักร้อยมาที่หลังก็คือเมื่อกี้นี้
ผม
อืม874เน้นตัวไหนพี่วงกลมให้วงกลมตัวไหนครับผม
เน้นใน814กับ874ครับ
เน้นเลยใช่ไหมนี่
สองคู่ ครับ
กลับด้วยไหมหรือว่าตรงๆเลย
ก็
ที่เขาส่งมานี่ครับ
กลับมั่งครับเพื่อมันออกตัวกลับครับ
โอ้
หันมาด้วยครับ
814กับ874 นะครับผม
ครับ งวดนี้นี่แหละครับ
พี่เขียวคนนอนในโรง โค้งสุดท้ายหรือยังพี่
อันนี้สุดท้ายแล้วครับเนี่ย
โอ้อันนี้โค้งสุดท้ายบ่ค่ะ
เอา
ครับ
เอาไหนไหนบอกว่าวันพฤหัสจะไปนอนในโรง
โอ้
อันนั้นนอนเลยถ้าอีกเท่านึงก็ได้ครับอันนั้นเธอมีฝันมาอีกครับ
โอ้
ฝันย่ำนะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นเลขด่วน
ครับ
วันพฤหัสใช่ไหมพี่ที่จะไปนอนในโรงเนี่ยครับ
ครับ
ครับกี่โมงนะผมจะให้
อืม
FC กดรอไว้นะครับผม
ประมาณ4 โมงเช้าครับประมาณนั้นครับ
4 โมงเช้าวันพฤหัส
ครับต้องถามว่าโล่งเขาว่างไหมครับ
อ๋อ
ช่วงนี้คนตายดูครับช่วงนี้
ครับ ครับผมเดี๋ยวจะได้รับช่อง YouTube ไปถ่ายทำกันนะครับผมจะได้เห็นกันจ่าๆเลยว่าพี่เขียวคนนอนโลงนี่นะครับ
ครับ แม่น ครับ
เขานอนกันยังไง
ใช่ที่มาของ
นอนคว่ำหรือนอนหงาย
นอนหงายนะครับนอนคว่ำบ่ได้เด้มันสิบ่ลุก
โอ้
อ่า
โอ้แต่ย้านนะนอนคว่ำนะ
<laughs> นี่นะครับผมที่มาของพี่เขียวคนนอนโลง
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณพี่เขียวครับสำหรับ
ครับ
ครับ
แนวทางเนาะ
ครับผม
ครับ ย้ำอีกบ่ครับเนี่ย
ฮะ
ย้ำก็ดีค่ะ
ย้ำยังไงครับ
874กับ814ครับ
โอ
เอามาเดี๋ยววงกลมให้ครับผม้
อืม
เดี๋ยววงกลมนะครับเดี๋ยว
874
ครับข้างบนข้างบน
อืม
ตัวที่วงไว้นะครับผมคือ
ตัวน่าจะมา
ตัวเน้นของพี่เขียวนะครับผม FC นี่นะครับผม ตัวเน้นของพี่เขียวคือ814กับ874นะครับผม ครับ ครับขอบคุณนะครับพี่เขียว